มีที่อัพแล้ว
ฮะ
บุคลิกอะคือเรามันไม่เพิ่มบุคลิกให้เรา ปรับ ปรับอะไรเลยอะ
อ้าวบุคลิกก็ไม่ได้เต็มแล้วเหรอ
ไม่นะ
ไม่นะนี่คือไม่เต็มหรือไม่รู้
ยังไม่เต็ม
ไม่เต็มนี่คือสมองหรือ perk
อาจจะ
อะไรเหยิน นายเรารู้ว่านายเป็นทนายใช่ไหมเราก็เป็นทนายเออนาย
ใช่นายแล้วฉันก็เป็นทนายแล้วทนายก็เจอทนายด้วยกันแล้วทีนี้ทนายก็เป็น อะไร
โอ้ยเนาะ นายจะเกาหัวทำไมนายมีเห็บเหรอ
เห็นไหมทนาย
นายเลี้ยงชิบะใช่ไหม
ค่ะ นายก็มีขอ
นายนอนกอดชิบะใช่ไหมเรานอนกอดชิบะทุกคืนเลยนะแล้วมันก็เปลี่ยนจากตัวชิบะมันเป็นหัวเราเองนะ โอ้ย
เออว่าเริ่มเกมเถอะก่อนที่สมองมันจะไปมากกว่านี้เพื่อนไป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 
เราขอถามอีกอย่างหนึ่งหน่อยสิ
ฮะ
นายพอจะมีสัก20ไหม โอ้ย ไปละแป๊บนึง
เออ
ฮะ ฮะ อะไร ไหนนี่ ไหนนี่ มีไหล โอ้ยเกมขโมยแล้วค่ะผมเลย อืมไม่เป็นไรไม่เสีย
เฮ้ย พอมาดูดีๆแล้ววันนี้
มันขำอะไรของมันคนเดียววะเนี่ย
โอ้ยกูรู้เปล่าว่าเมื่อกี้
ขำอะไร
คือเราสิ่งร่างตูนด้วยแบบว่ามีความแบบว่าเหมือนเรายืนกด
โอ้ยไอ้บ้า เอ้ยแกเดี๋ยวเรามานะเว้ยเรานายจะยืนเออ
เรา
<laughs> ดูดีดูดี แป๊บหนึ่งแก เดี๋ยวมาอีกที
เยอะเหรอก็มา
พอดี พอดีทุกทายเยอะ
อยากได้ skin กินแล้ววะ
นายบ่นอะไรอะเหยิน
อ้าวเหยิน แป๊บนึงเหยิน
เหยิน ไม่ต้องมารวมร่างกับเราเหยิน
แป๊บนึงเหยิน
หยุดเลยสิ่งที่เธอคิดอยู่นั้นน่ะ
จิ๊บจิ๊บไม่ได้
นายจงหยุดบัดเดี๋ยวนี้ หยุด
หยุด
เออเราก็ไม่เหมือนกันนะไม่หยุดหรอไม่ปฏิเสธเลยต่างหาก โอ้ยเอานายเดินทะลุโอ้ยโอ้ย น่าจะเดินทะลุเราทำไมเหยิน เราพี่น้องกันปะ ใครเป็นพี่วะ
ตูนต้องเป็นพี่เพราะตูนตัวสูงกว่า
อ๋อ
แต่อะไรเก่ง
เอาเหยินเตี้ย
อันนอกมีความขี้เก๊กด้วยอันนอก
เล็บสวยยังเลยไม่ตัดเลย
ตูนดูเราดิเมื่อกี้เหมือนเราตบหัวตูนจากข้างหลัง
นี่เอาไปอีกทีโอ้ยหน้าฉัน อะไรเนี่ย
เก๊กหล่อเลย ต่อไปกัน
อู้อุ้ยกัดเล็บโอ้ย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 เจ็บสวยจังเลย
เออตูนเราว่าไปเถอะวันที่พวกเราจะรวมร่างเหมือนแฝดอย่างนี้แล้วไปเถอะ
โอเคบ๊ายบายไปละ
เดี๋ยวไม่ใช่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องทำอะไรก็ได้ขี้เกียจด้วยไปแล้วบ๊ายบาย
มันแลบนะครับท่านผู้ชม
เออเดี๋ยวว่างๆเลยนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พอแล้วอยากเปิดลูกแก้วแล้วอ่ะไม่เปิดแล้ว
ทำไมอ่ะ คืออะไร ดูจากสภาพแล้ว
เปิดแล้วไม่ได้
โอเคค่ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าลงคลิปนี้ไปแล้วทุกคนก็จะบอกว่า เรามีหลายเสียงนั่นเองนะคะเสียงที่คุยกับคนดูก็จะ
โอ้โหสุดยอดไปเลย
น่ารักสดใสแบบนี้นั่นเองแต่เสียงที่คุยกับเพื่อนก็จะแบบ
บ้าเลย
แบบเนี้ย <laughs> โอเควันนี้ไปละจ้าบ๊ายบาย